น้ำแรงค่ะ อันนี้คือผันมาจากน้ำห้วยนะคะ น้ำคลองต้นคลองของ ตรงบ้านแม่ควานอยู่นะคะ โอ้ ดูค่ะ อันนี้คือไหลมาตรง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ หลังฝนตกนะคะ ว่าน้ำนะคะ น้ำมูลน้ำชีจะสูงขึ้นขนาดไหนนะคะ ตอนนี้กำลังออกจากหมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตะกลางนะคะ ป้าว่าน้ำจะเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
แน่ใจ
ไปเจอไปเห็นพร้อมๆกันเนี่ยน้องใครจะไปรู้
<laughs>
ไม่ชอบเดา
ไม่ชอบเดาค่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าน้ำชีน้ำมูลนะจะขึ้นสูงขนาดไหนจะเต็มตลิ่งหรือยังนะคะท่านผู้ชมคิดว่าน้ำมูลน้ำชีขึ้นเต็มตลิ่งหรือยังคะนะ โอ้ทางเขาก็สวยๆนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะฝนตกทั้งวัน
อะไรขาวนะไม่ใช่น้ำ
โอ้ โหท่านผู้ชมคะข้างหน้านู่นค่ะ ข้างหน้าท่านผู้ชมเลยนะคะ ข้างหน้าฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ ฝั่งขวามือนะคะโอ้โห ขาวแล้วพ่อ ป้าป้าเอ้ย น้ำท่วมน้ำมาจากไหนอะ หรือว่าน้ำมันลดเราก็ยังไม่เคยมาด้วยนะคะ โอ้โหสองข้างทางนะคะ อันนี้ขออนุญาตหันกล้องไปทาง ขวามืออย่างเดียวนะคะมาดูน้ำนะคะดูน้ำ ก่อนหน้านี้นะคะถ้าท่านใดไม่เห็นก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะคลิปของวันที่24นะคะ24กันยายน2564นะ240964เนาะนะคะน่าจะมาจากตรงนั้นนะคะแล้วก็ผัน โหนะคะดูน้ำคลองนะคะ น้ำห้วยบอกพ่อเขาเรียกว่าน้ำอะไร
ไม่รู้มาจากไหน
น้ำห้วยน้ำห้วยน้ำที่ว่ามาตกตรงคลองตรงต้นทางที่แม่แก่นไลท์ถ่ายคลิปก่อนหน้านี้นะคะนี่คือต้นน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะหลากมาถึงตรงนี้เลยค่ะท่านขานี่นะคะ โอ้โหนะท่วม ที่นาชาวบ้านหมดเลยนะ โอเคนะตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาใน วังทะลุแล้วนะคะโอ้ โอ้น้ำไม่ใช่น้ำชีมันจะนุนขึ้นมาหรอพ่อ
หนูเป็นน้ำอะไรนะ
โอ้ยน้ำชีขึ้นสูงอยู่นะคะ นี่นะคะเป็น ตรงวังทะลุนะคะต้นไม้นี้ก็จะเป็นต้นไม้ของสามสาวนะคะตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะสามสาว กลับขึ้นฝั่งไปหมดแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะนุนแล้วนะคะนี่คือศาลนะคะวังทะลุ นี่คือศาลนะคะเจ้าพ่อ วังทะลุนะคะเป็น เวลาทุกๆปีชาวบ้านช้างจะมาเซ่นไหว้ตรงนี้ทุกปีนะคะเป็นช่วงบวชนาคช้างนะคะบุญเดือนหก ค่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันเลยนะคะ นี่นะคะ อยู่นี้ น้ำแรงค่ะอันนี้คือผันมาจากน้ำห้วยนะคะน้ำคลองต้นคลองของ ตรงบ้านแม่ควานอยู่นะคะ โอ้ ดูค่ะ อันนี้คือไหลมาตรงบ้านที่แม่ควานนะคะที่แม่ควานถ่ายคลิปนะคะก็จะมาตามคลองส่งน้ำนะคะแล้วก็ผันน้ำลงมาในน้ำชีนะคะ น้ำชีน้ำมูลนะคะวังทะลุก็คือน้ำชีกับน้ำมูลบรรจบกันอยู่ตรงนี้เลยนะท่านขานะคะข้างหน้านี่เลยนะก็คือน้ำชีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่รองรับน้ำนะคะที่น้ำคลองระบายลงมานะคะ ระบายลงมาโอ้ยมองแล้วเวียนหัวเลยค่ะท่านคะโอ้ยเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว ดูค่ะ น้ำอยู่ตรงนี้ น้ำเชี่ยวมากนะคะดู ทางเดินก็จะเป็นโขดหินประมาณนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกัดเซาะนะคะ โหทุกท่านคะดูค่ะ ชาวบ้านหาปลากันนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะขออนุญาตซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะเห็นเรือกันไหมคะ นะคะซูมเยอะก็กลัวภาพแตกนะคะเห็นเรือไหมคะท่านขานู่นนะคะ1 2 3 4นะคะ4ลำนะคะกำลังหาปลากันอยู่กลางแม่น้ำเลยนะคะโอ้โห ไม่รู้ว่าได้ปลากันไหมคะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะถ้าน้ำหลากก็ต้องหาปลากันนะคะแต่ว่าการหาปลาก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ โอเคนะคะขอซูมกลับไปเหมือนเดิมเนาะนะ นี่นะคะเป็น วิวธรรมชาตินะคะ พูดถึง ยังอีกเนาะพ่อเนาะเพราะว่าดูตลิ่งน้ำแล้วยังเหลือเยอะนะคะ เนี่ยตลิ่งน้ำชียังเหลือเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่ถ้าตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์นะพ่อเนาะไม่รู้น้ำจากไหนต่อจากไหนจะพันตัวลงมาน้ำชีนะคะแล้วน้ำชีไม่สามารถนะคะอย่างนี้ก็คือน้ำชียังเชี่ยวอยู่นะคะยังไหลไปได้นะคะแต่ตราบใดที่น้ำชีน้ำมูลตรงนี้ขึ้นสูงขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ จะไปหนุนกันอยู่กับน้ำคลองฝั่งนี้นะคะที่กำลังไหลพันตัวลงมาลงน้ำชีนะคะนี่นะคะตรงนี้เลยนะคะค่ะถ้าน้ำชีที่แม่ควานยืนอยู่จุดนี้นะคะสูงขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะท่วมไปข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะคะน้ำชีกับน้ำคลองน้ำห้วยหนุนกันอยู่ก็จะไปไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ ยังได้นะพ่อเนาะยังได้นะคะ เรือมาแล้ว คนที่ไหนอะพ่อ
บ้านเรา
บ้านเราเหรอโอ้ อาโชยบ่ แน่นอนนะ เสืออะไรนะ อะไรนะเสือพรานวังทะลุบ่ นู่นนะคะเรือแล่นอยู่กลาง แม่น้ำนะคะเดี๋ยวจะขอซูมให้ดูนะ สุดยอดเลยอยากตะโกนจังเลยได้ปลาไหม ฮะ ได้ปลาเยอะไหม โอ้โหสงสัยเขาไม่ได้ยินแม่แก่นนะไปนู่นแล้วนะเรือ ฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมนะท่านขาดูนะคะ ตอนนี้ก็ลงเม็ดโปรยปลายนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะ มานำเสนอความนะคะมาดูว่าน้ำเยอะขนาดไหนนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะคะท่านขานะคะ หวังว่าคง อาจจะรับทราบกันแล้วนะคะว่าน้ำชีนะคะเป็นแบบไหนหนุนใกล้ฝั่งหรือยังนะคะก็ใช้วิจารณญาณดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ไม่ควรว่าถ้าตกติดต่อกันอีกอาทิตย์หนึ่งรับรองว่านะคะน้ำเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะคะ ดูจาก แต่ก่อนน้ำแห้งนะคะตอนนี้ดูน้ำเยอะมากๆเลยนะคะทั้งน้ำชีหนุนทั้งน้ำคลองหนุนมาต้องมาดูกันนะคะว่ายังไงนะคะแต่ภาวนาไม่ให้ท่วมเนาะนะคะ <laughs> อ่ะ โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ควานขอปิดนะคะท้ายคลิปนะคะดูน้ำชีน้ำมูลไหลอยู่ที่วังทะลุกันนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่ควานด้วยนะคะค่ะนะคะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย